ถึงร่างกายสิจะอ่า บอบอว่าบ้านนั้นไปไหนก็ก็สู้คือเก่านะพี่น้องใจสู้คือเก่าจ้ะ สู้มาเดินทำหน้าที่เหมือนเก่า ตื่นขึ้นมาวันนี้ก็ขอทักทายคือเก่าพี่น้องกับมันนี้แต่ว่าขอก่อนก่อนสิทักทายพี่น้องก็ขอกินกาแฟก่อนนะคะ วันนี้ค่ะ ขออนุญาตจิบกาแฟเติมพลังก่อนเนาะค่ะให้ความสุขไปหาพี่น้องได้ค่ะเต็มร้อยเนาะจ้ะ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อจ้ะสำหรับวันนี้จ้ะ ที่กับสิจิบกาแฟไปน้ำกะรอทักทายพี่น้องเนาะขอไปพี่น้องหลายๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาขออนุญาตทักทายพี่น้องคือเก่า คือเอาพี่น้องตื่นแกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องรับผิดชอบทั้งงานไร่งานนา ทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องหลายอันหลายอย่าง เอามีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำมันฮอน โอ้แล้วทีนี้ปวดแขน ไปวานปุ๋ยแล้วรู้สึกว่า เส้นมันจะตึงนะพี่น้องเนาะเส้นคือเอาพี่น้องตึงแกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องคือเอาพี่น้องตึงแกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องทำสุขทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะพี่น้องเด้อจ้ะสำเร็จสำเร็จค่ะ หวังสิ่งไหนก็ให้สมหวังทุกอย่างปรารถนาสิ่งไหนก็ขอได้สิ่งนั้นจ้ะ ในแต่แต่ว่าที่บกินฮอนนี่พี่น้องก็รอมันเย็นก่อนหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะอุ่นๆเย็นได้ สำหรับช่วงเช้านี้ค่ะพี่น้อง รับผิดชอบทั้งงานไร่งานนา ทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องหลายอันหลายอย่าง มันกับการเดินทางเนาะ ก็พอสะดวกสิได้ทักทายพี่น้องก็ขอเพื่อพี่น้องตึงแกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องเรามีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำมันฮอน ขอบคุณมากๆค่ะ ไปหาพี่น้องได้ค่ะเต็มร้อยเนาะจ้ะ ขออนุญาตได้พี่น้องเด้อจ้ะสำหรับวันนี้จ้ะ ที่กับสิจิบกาแฟไปน้ำกะรอทักทายพี่น้องเนาะคืนของเราเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพไปพี่น้องค่ะ ทำงานจะได้มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับกาแฟ ร้อนๆค่ะของกาแฟดำพี่น้องเมื่อนี้บ่รู้ว่ามันนะ ขอกินกาแฟก่อนนะคะ ก่อนทักทายพี่น้อง ตื่นมา เมื่อวานนี้กับว่าได้ทักทายพี่น้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องมัดมือจ้ะ ถึงร่างกายสิจะอ่า บอบอว่าบ้านนั้นไปไหนก็ก็สู้คือเก่านะพี่น้องใจสู้คือเก่าจ้ะ สู้มาเดินทำหน้าที่เหมือนเก่า ตื่นขึ้นมาวันนี้ก็ขอทักทายค่ะบางครั้งก็อาจจะเวลาไปหาพี่หาน้องอาจจะ บอกใครเต็มร้อยไปเลยนะพี่น้องค่ะอาจจะไปแต่ว่าก็ไปที่เก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าอาจจะบางครั้งจะ ทำคลิปก็ขอคลิปปังๆนะพี่น้องเด้อจ้ะ คลิปปังๆทุกคลิปนะคะ มีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะพักผ่อนไปพักผ่อนมีความ ลูกหลานนะพี่น้องกับช่วงลูกหลานเขาว่าน่ะ ก็สิบ่ทันได้เต็มร้อยถ้าเป็นวันธรรมดานี่ก็สิพอไปขอไปพี่น้องหลายๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาขออนุญาตทักทายพี่น้องคือเก่า แต่ว่าสิบ่กินฮ้อนนี่พี่น้องก็รอมันเย็นก่อนหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะอุ่นๆเนี่ยกินได้ สำหรับช่วงเช้านี้ค่ะพี่น้อง ค่ะบางครั้งก็อาจจะเวลาไปหาพี่หาน้องอาจจะ บอกใครเต็มร้อยไปเลยเนาะพี่น้องค่ะอาจจะไปแต่ว่าก็ไปที่เก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าอาจจะบางครั้งแกเอามีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำร้อนๆของวันอาทิตย์เนาะค่ะ เป็นวันพักผ่อนบางบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนนะพี่น้องอาจจะทำงานคือเก่าจ้ะแต่ส่วนอาจีก็ทำคือเก่าพี่น้องถึงแกจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้ในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้อง มันกับการเดินทางเนาะ ก็บ่สะดวกสิได้ทักทายพี่น้องก็ขอของวันอาทิตย์เนาะค่ะ เป็นวันพักผ่อนบางบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนพี่น้องอาจจะทำงานคือเก่าจ้ะแต่ส่วนอาจีก็ทำมันกับการเดินทางเนาะ ก็บ่สะดวกสิได้ทักทายพี่น้องก็ขอรับผิดชอบทั้งงานไร่งานนา ทั้งลูกทั้งหลานพี่น้องหลายอันหลายอย่าง คือเอาพี่น้องถึงแกจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้ในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องรับค่ะบางครั้งก็อาจจะเวลาไปหาพี่หาน้องอาจจะ บอกใครเต็มร้อยไปเลยเนาะพี่น้องค่ะอาจจะไปแต่ว่าก็ไปที่เก่าค่ะพี่น้องแต่ว่าอาจจะบางครั้งกะของวันอาทิตย์เนาะค่ะ เป็นวันพักผ่อนบางบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนพี่น้องอาจจะทำงานคือเก่าจ้ะแต่ส่วนอาจีก็ทำ ขอกินกาแฟก่อนนะคะ ก่อนทักทายพี่น้อง ตื่นมา เมื่อวานนี้กับว่าได้ทักทายพี่น้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องมัดมือจ้ะ ทักทายคือเก่าพี่น้องกับวันนี้แต่ว่าขอก่อนก่อนสิทักทายพี่น้องก็ขอกินกาแฟก่อนนะคะวันนี้ค่ะ ขออนุญาตจิบกาแฟเติมพลังก่อนเนาะค่ะให้ความสดเอามีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำร้อนๆทำหน้าที่ตามปกติจ้ะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ได้พี่น้องเนื้อค่ะมากินกาแฟก่อน กาแฟค่ะกาแฟดำมะนาวนะคะ ลูกหลานนะพี่น้องกับช่วงลูกหลานเขาว่าน่ะ ก็สิบ่ทันได้เต็มร้อยถ้าเป็นวันธรรมดานี่ก็สิพอไป ลูกหลานนะพี่น้องกับช่วงลูกหลานเขาว่าน่ะ ก็สิบ่ทันได้เต็มร้อยถ้าเป็นวันธรรมดานี่ก็สิพอเพื่อพี่น้องตึงกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องชื่นของเราเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพไปพี่น้องค่ะ ทำงานจะได้มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับกาแฟร้อนๆค่ะของกาแฟดำพี่น้องมื้อนี้บ่รู้ว่ามันนายคือเก่าพี่น้องกับมื้อนี้แต่ว่าขอก่อนก่อนสิทักทายพี่น้องก็ขอกินกาแฟก่อนนะคะวันนี้ค่ะ ขออนุญาตจิบกาแฟเติมพลังก่อนเนาะค่ะให้ความสะดวกขอไปพี่น้องหลายๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาขออนุญาตทักทายพี่น้องคือเก่า แต่ว่าสิบ่กินฮ้อนนี่พี่น้องก็รอมันเย็นก่อนหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะอุ่นๆกินได้ สำหรับช่วงเช้านี้ค่ะพี่น้อง ทำคลิปก็ขอคลิปปังๆนะพี่น้องเด้อจ้ะ คลิปปังๆทุกคลิปนะคะ มีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะ พักผ่อนไก่พักผ่อนมีความมีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำมันฮ้อน โอ้แล้วทีนี้ปวดแขน ไปวานปุ๋ยแล้วรู้สึกว่า เส้นมันจะตึงนะพี่น้องเนาะเส้นชื่นของเราเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพไปพี่น้องค่ะ ทำงานจะได้มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับกาแฟร้อนๆค่ะของกาแฟดำพี่น้องมื้อนี้บ่รู้ว่ามันขอไปพี่น้องหลายๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาขออนุญาตทักทายพี่น้องคือเก่า แต่ว่าสิบ่กินฮ้อนนี่พี่น้องก็รอมันเย็นก่อนหน่อยนึงเนาะค่ะเพราะอุ่นๆกินได้ สำหรับช่วงเช้านี้ค่ะพี่น้อง โอ้แล้วทีนี้ปวดแขน ไปวานปุ๋ยแล้วรู้สึกว่า เส้นมันจะตึงนะพี่น้องเนาะเส้นเขามีบ่เนาะค่ะยังไม่ได้ใส่มะนาวนะคะ กาแฟดำมันฮ้อน มันกับการเดินทางเนาะ ก็พอสะดวกสิได้ทักทายพี่น้องก็ขอ ทำหน้าที่ตามปกติจ้ะ สำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ได้พี่น้องเด้อค่ะมากินกาแฟก่อน กาแฟค่ะกาแฟดำมะนาวนะคะชื่นของเราเราจะได้ทำงานมีประสิทธิภาพไปพี่น้องค่ะ ทำงานจะได้มีประสิทธิภาพนะคะสำหรับกาแฟ ร้อนๆค่ะของกาแฟดำพี่น้องมื้อนี้บ่รู้ว่ามันขอไปพี่น้องหลายๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เลยตื่นขึ้นมาขออนุญาตทักทายพี่น้องคือเก่า นี่แหละการทำงานนะคะหลายอย่างก็ประมาณนี้ขอกินกาแฟตอนเช้าๆอีกค่ะ ตื่นมาขอกินกันด้วยพี่น้องด้วยแต่ละวันแต่ละ เวลาก็ขอมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะจ๊ะ แต่ละวันแต่ละ เวลาก็ขอมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะจ๊ะ ทำหน้าที่ตามปกติจ้ะสำหรับวันนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ได้พี่น้องเด้อค่ะมากินกาแฟก่อน กาแฟค่ะกาแฟดำมะนาวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ทุกลมหายใจเนาะค่ะมีมีแต่ความสุขนะคะ ตอนนี้เราจะมีความสุขกับกินการกินกาแฟ ตื่นขึ้นมา ในเช้า ทำคลิปก็ขอคลิปปังๆนะพี่น้องเด้อจ้ะ คลิปปังๆทุกคลิปนะคะ มีความสุขกับวันหยุดพักผ่อนเนาะค่ะพักผ่อนไปพักผ่อนมีความของวันอาทิตย์เนาะค่ะ เป็นวันพักผ่อนบางบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนนะพี่น้องอาจจะทำงานคือเก่าจ้ะแต่ส่วนอาจีก็ทำคือเก่าพี่น้องตึงกะจะหยุดในงานหน้าที่ช่วงนี้อ่าในงานทำงานประจำก็ไปทำงานที่บ้านคือเก่าพี่น้องงานบ้านก็เยอะเนาะค่ะเยอะหลายอย่าง ที่ต้องแต่ละวันแต่ละ เวลาก็ขอมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แต่ละวันแต่ละ เวลาก็ขอมีแต่ความสุขทุกๆท่านนะจ๊ะ ของวันอาทิตย์เนาะค่ะ เป็นวันพักผ่อนบางบางบางท่านก็อาจจะไม่ได้พักผ่อนนะพี่น้องอาจจะทำงานคือเก่าจ้ะแต่ส่วนอาจีก็ทำถึงร่างกาย